ารถนำวิธีการแบบนี้ค่ะ
นะ
มาใช้ในการเล่าเรื่อง อาจจะเป็นชีวิตประจำวันของเราหนึ่งวัน เราเจออะไรบ้าง
อร่อย
อาจจะเป็นเรื่องของสุดสัปดาห์นี้ไปเที่ยวตลาดน้ำ
จากสวน หวานกรอบ
นะคะ
อร่อย
อาจารย์อาเคยดูคุณยายของทองไหมคะ
สวนของคนอื่นนะ
คุณครับผม
<laughs> ที่บ้านไม่มี
แต่ไม่แน่ใจว่าเคยดูเหมือนอาจจะเคยดูคอนเทนต์แต่ว่าอาจจะจำชื่อไม่ได้ครับผม
แต่ว่าถ้าคนสนใจก็ออเดอร์ได้เราจะไป แฮปมาให้
เป็น
อร่อยจริง
ช่องนี้ผู้ติดตาม 1.2M ค่ะ
จับถุงใหญ่นี่คนนี้กินไปหมดแล้ว
นี้นี่คือปังมากๆ ยอดวิวน่าจะเป็นล้านนะคะ
ไหนฝากมาดูดิ ฝากมาดูดิว่าเนี่ย
คือไม่น่าเชื่อบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะ
กินจนปวดกรามหมดแล้ว
จะทำคลิปอะไรดี แต่จริงๆ เป็นเรื่องใกล้ตัว
ฝาก คนนี้รับประกันว่า
เป็นเรื่องที่
อร่อยจริง
เราคิดไม่ถึงแต่พอเราทำขึ้นมาเนี่ย
ของคนอื่นเขาย้ำ
คนในโลกออนไลน์ก็จะสนใจ
เขาไม่รู้นั่นที่กินกันเนี่ยไม่รู้เขาไม่รู้
คุณแม่บอกว่าบอกว่าคนที่ดู TikTok เนี่ย เขาไม่ดูเอาสาระเท่าไหร่ดูเพื่อความบันเทิง
ออเดอร์ได้ เท่าไหร่ดี
อ่าใช่ใช่
ดูแล้วแค่รู้สึกว่าบันเทิงขึ้นมา
เดี๋ยวว่าเรา แฮปมันได้เท่าไหร่ดีกว่า
แบบนี้ก็มีคนตามดูเยอะมาก
พอแฮปได้เท่าไหร่เราก็จะ เอามาขายให้ถุงประมาณเนี่ย
เมื่อกี้เราไปสองสายเนาะมีเต้น TikTok
1 กิโล ช่วงนี้ข้าวของแพง
มีเรื่องของการเล่าเรื่องสไตล์ TikTok
แต่เราขายถูกเพราะว่าเราไม่ได้ปลูกเอง
พี่ๆหลายท่านบอกว่า
อันนี้ก็ประมาณสัก
เอ๊ะพี่ไม่ถนัดเลยเต้นก็ไม่ถนัด
20 บาทเนาะ แพงไปไหม ต่อได้นะ
เล่าเรื่องจะเล่ายังไงดีแต่ผมก็เชื่อว่าพี่ๆทุกท่าน
คอมเมนต์ในช่องแชทได้เลย สนใจก็ออเดอร์ได้
มีเคล็ดลับ
วัน
สูตรเด็ด
ศุกร์เราจะไปส่งให้ถึงที่
ที่เก็บงำเอาไว้นะคะ ตรงนี้เป็น
จำนี้นะ
ทั่วประเทศ
ตอนปล่อยของนะคะสามารถมาแนะนำเนาะคนรุ่นใหม่แนะนำเพื่อนๆ
ทั่วประเทศ รู้เรื่อง